ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นใบเงินนั่นเองค่ะ ต้นใบเงินนั้นนะคะเขาก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งในต้นไม้มงคลนะคะ ด้วยชื่อของเขานะคะที่เป็นมงคลค่ะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ ท่านจึงมีความเชื่อกันนะคะว่าการปลูกต้นไม้ไว้ภายในบริเวณบ้านนะคะ จะช่วยเสริมโชคลาภทางการเงิน ฐานะทรัพย์สินให้ร่ำรวยไม่ขัดสนตามความเชื่อนะคะ ต้นเงินเนี่ยเขาจะนิยมปลูกนะคะ ปลูกพร้อมกันกับพวกต้นใบเงิน ใบทอง แล้วก็ใบนาคนะคะ ก็จะเป็นไม้ทั้งสาม สามชนิดที่เป็นมงคลนะคะ ที่ปลูกไว้ภายในบริเวณบ้านก็จะดีนะคะ ตามความเชื่อของคนโบราณค่ะคุณผู้ชม แล้วเขาก็มีเคล็ดลับในการปลูกนะคะ ก็คือว่าการปลูกต้นใบเงินนะคะ หรือจะเป็นใบทองใบนาคเนี่ย ให้มีความเป็นมงคลอย่างบริบูรณ์นะคะ ก็เชื่อกันว่าให้ปลูกในวันอังคาร และปลูกไว้ทางทิศใต้หรือทิศตะวันออกของบ้านนะคะ ควรปลูกไม้ทั้งสามชนิดให้อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นต้นใบเงินนะคะ ใบเงินเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะจะมีลวดลายที่เป็นสีเหลืองอ่อนที่กลางใบนะคะ แล้วก็จะเป็นพื้นใบเนี่ยจะมีสีเขียว ประมาณนี้เลย ต้นใบเงินเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะคะ ที่เวลาที่เราขึ้นบ้านใหม่เขาก็จะนิยมใช้กันนะคะ พวกใบเงินใบทองใบนาคนะคะ